ยายสำรวยมาหดบักพริกพี่น้องนี่ปลูกบักพริกไว้นี่ มาหดพริก
แล้วให้แล้วไปเลย นี่มันกันเลยมันตัดสาย แล้วเพื่องพนามาแต่มันกินบ่กินดอกมัน มาลองมันก่อน มันกินเจ้า
พ่อใหญ่ผู้ว่าเดชกะตัดหน้าพี่น้อง พ่อใหญ่ พุ่นยกนิ้วชูนิ้วอยู่พุ่น <laughs> หญ้าหนาแรงพี่น้องเอ้ยบ่ถือฝนก็เลยบ่ยาว ยังบ่ทันได้ต่อสปริงเกอร์ใส่อยู่ เดี๋ยวให้ว่างๆก่อนพ่อใหญ่เล่ายังบ่ทันว่าง กะมาปลูกพริกปลูกผักรอบๆสวนลูก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สำรวยก็บ่ได้ตัดคลิปดอกเอาแบบยาวๆเลย อันนี้ก็ปลูกบักม่วง บักม่วงบักนาว ปลูกข่าปลูก ผักปลูก บักเขือ บักนาวไว้รอบๆบริเวณบ้านลูกเรือนลูก พุ่นพี่น้องบักเขือ เห็นบ่บักเขือพูน ปลูกไว้บริเวณบ้าน บักฮุ่งก็มีพี่น้อง ปลูกไว้รอบๆรั้ว บักพริกกำลังปลูกยังบ่ทันได้ ซืนพี่น้อง นี่ก็แม่นปลูกยังบ่ทันแล้ว ยายสำรวยก็เฮ็ดมือละน้อยพี่น้องเอ้ย กรีดยางน้ำเมื่อย ก็เลยมาเฮ็ดมือละนิดละน้อย นี่หญ้าเพิ่น โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เลยจ้า รอชมคลิปหน้าต่อไป ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ใหญ่สำรวยในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป โอเค